กลุ่มวันพีชปฏิรัติที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100% จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ สวัสดีชาว Artornative ปี 2025 กันด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้นะครับผมเนื่องจากว่ามีคุณภาสิทธิ์นะครับผมต้องขอบคุณจริงนะฮะ ส่ง Super Thanks มาให้เราด้วยนะครับผมและคอมเมนต์เข้ามาว่าช่วยให้ผมนะครับช่วยทำเหรียญโรบินหน่อยนะครับใส่โคบี้นะครับเหรียญโรบินเป็นเหรียญอีเวนต์นั่นเองนะฮะจะถ้าเพื่อนตุยเราจะย่น 6% ใส่ 3 เหรียญก็จะย่นทั้งหมด 18% นะครับผมแต่ผมบอกคุณภาสิทธิ์งี้ฮะบอกผ่านคลิปเลยนะฮะผมมีเหรียญที่เดียวนั้นครับนั่นคือมาโก้ฮะเพราะมาโก้มันย่นถึง 8% ครับนี่ฮะย่น cooldown skill 1นะครับผมHonesty Impact นะครับผมนะก็จะย่น 8% ใส่3เหรียญ 24% ครับคลิปนี้ผมจัดให้นะครับคุณสมบัติเหมือนโรบินเลยแต่ให้เยอะกว่าแค่นั้นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับขอบคุณคุณภาสิทธิ์อีกหนึ่งรอบนะครับผมนะแล้วก็คลิปนี้มีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับผมถ้าใครดองเพชรไม่ทันช่วงนี้อยากเปลี่ยนได้ดีลองเข้าไปที่ซอมบี้รัตครับผมเพราะว่าเขาขั้นต่ำหลัก10 บาทนะครับผมนะก็ไปเจอ ID ดองเพชรสวยๆหล่อๆเท่ๆกันไม่โกงไม่เกรียน 100% เอาไปเปิดช่วง6 ปีครับหลายคนประสบปัญหาเพชรไม่พอนั่นเองนะ นะครับผมแล้วก็นี่นะครับผมออกมาก็จะเป็น op นี่ผมพยายามยัดแล้วนะคือ op ผมน้อยนะฮะช่วงนี้นะครับผมแต่ว่าแค่นี้ก็พอ Honesty ผมแรงมากเป็นโคบี้เวล100ด้วยใส่3เหรียญโคตรตึงที่ไปเล่นมารู้สึกไงก็คือถ้าเพื่อนตุยนะครับผมแล้วเรากด skill ใช่ไหมพอเรากด skill เสร็จเพื่อนตุยอีกรอบนึงมันจะย่น70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมมันจะย่นเร็วมากนี่นะฮะเราสามารถใช้ต่อเนื่องได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับผมนะครับผมคือบางคนประสบปัญหามันย่นไม่ทันไปชมเนื้อหากันเลยดีกว่าครับ เอาละครับมาลองเซตเหรียญเมาโก้กันบ้างนะครับผมไม่เคยคิดเลยว่าเราจะได้มีโอกาสได้ใช้เซตแบบนี้ <laughs> นะครับ เพื่อนตุยย่น1นะครับผมใช้3เหรียญเลยย่น80 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ขอไป70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะถ้าเพื่อนตายนะครับผม แต่ว่าเรามี auto click 2ตัวนะไม่เป็นไรฮะก็ดีนะก็ดีถ้า auto click มันตายนะครับผมแต่เราเล่นบุกไม่ได้เลยนะผมบอกก่อนคือบุกไม่ได้นะเหรียญมันไก่ไปหน่อย <laughs> มันเน้น cooldown ชนไปดีนึงนี่ไงเดี๋ยวคุณดูความเร็วนะครับผมมันจะมีจังหวะของมันนะมีความเร็วอยู่ โอเค ระวังนะครับระวังโอเค Honesty ไม่โดนนะ <laughs> ว้าวไปแล้วไม่เป็นไรครับจังหวะยังไงอย่านะอย่านะอุ้ยเนี่ยมาร้อยแล้วมาร้อยแล้ว ไม่เป็นไรครับผม เรามี def นะฮะเรามี def โอเค Honesty เข้าไปทีไม่ได้นะครับผมจังหวะโอ้โหเพื่อนมาโอเคคือฝั่งเรามันมี auto เว้ยแล้วแบบว่า เพื่อนเราก็แบบ <laughs> โอเคร้อยแล้วนะฮะเห็นว่าเร็วเร็วว่าเร็วว่าเมื่อกี้เราเพิ่งเหมือนเราเพิ่งใช้นะ มี auto click มันตายนะครับผมก็ดีนะHonesty Impact โตไปก่อนโอ้โหดูดิเด้งเลยวะ 70% นะเมื่อกี้ผมเพิ่งออกไปนะ skill เห็นไหมครับมีความเกรียนนะเหรียญนี้ใช้ได้ใช้ได้เอาไปเล่นขำๆได้นะร้อยแล้วโว้ยมาแล้วจ้า Honesty แม่ล้มนะครับผมจังหวะหนีก่อนนะเสร็จแล้วก็โซหนีออกมาเนี่ยครับผมคือมันเป็นตัวที่แบบ เข้าแล้วออกเลยอ่ะ แบบเข้าลึกไม่ได้อ่ะเข้าแล้วออก <laughs> อ้าวอย่ามาโตะยิ้มดิอย่ามาโตะมันโดนแก้ทางนะโดนเราแก้ทางเราไม่ติดฐานะครับโชคดีมาก อันแน่มันคิดว่าเรามี Honesty เหรอไม่มีจ้ะฉันรอใช้ 100% ฉันไม่ใช้กับแกหรอกเห็นไหมร้อยแล้วนะ โอเคแต่เมื่อกี้มันคือร้อยแบบปกตินะเพราะว่ามันเกรดมันมาแล้วทีเดียวเท่านั้น <laughs> Honesty Impact นะครับก็ยังมีแต่ผมยังมีการเจ็บคอนะเวลาเล่นไปภาคไปมันค่อนข้างที่จะแบบว่า ช่วงนี้แบบ <laughs> ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะต้องขออภัยด้วยแต่แล้วถอยออกมาเห็นไหมอะไรเพื่อนเดินบวกกันให้เพื่อนเดินบวกกัน <laughs> แล้วก็ค่อย Honesty นะ อย่างนี้มันเกิน50มาแล้วนะครับผม คือเหรียญนี้ถามว่าช่วยไหมมันก็ช่วยนะนี่เงียโดนไปทีนึง ไม่ตายนะฮะมันหลบได้หรือได้อย่าง คุณดูความแรงนะนี่ตอนนี้ยังไม่50นะครับผมเกรดโอ้ยเห็นไหมเร็ววะเร็ววะโคตรเร็วเรียบร้อยครับผมเพิ่งใช้ไป <laughs> คือมันเร็วปกติเห็นไหมโอ้มาแล้วนะฮะเห็นไหม 100% อีกแล้วนะครับผมโอเค Honesty Impact เรียบร้อยนะเร็วมากเร็วมาก นะครับผมคือเมื่อกี้มันเด้งเลยนะมันเด้ง โอ้โหบูโฮโดนป่ะโอ้โหโดนนะจังหวะ ไม่โดนกราฟไอเวนมันแก skill พลาด แล้วทันไหมไม่ทันนะครับผมไม่ทันโอเคร้อยแล้วมา ไม่โดนโอ้โหแพ้นะครับผมไม่เป็นไรฮะเรามาทดสอบเหรียญกันนะไม่เป็นไรครับตาแรกพ่ายแพ้ไปครับเดี๋ยวไปเอาคืนตาที่2แล้วกันนะครับ โอเคมาตาที่2กันนะครับมาดูกันนะสำหรับเซตเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่เราจะต้องรอ stack อย่างเดียวเลยนะฮะยึดทมินฝั่งเราโคบี้3ตัวเลยโคตรเยอะ ต้องมีตายตัวแหละนะต้องมีตัวไหนไปพีชีพให้เรา แต่เราต้องเล่นอย่างนี้จริงนะจริงๆนะคือผมไม่ได้แบบว่า ไม่ได้อยากไม่บวกนะฮะแต่ว่ามันต้องเล่นแบบนี้ไงเพราะว่าตัวมันทำมาแบบนี้จริงๆนะบางคนแบบว่าโอ๊ยมันภาระหรือเปล่าอะไรเงี้ยนี่เห็นไหมต้อง skill เห็นไหมระยะไกลพี่เล่นอย่างนี้คนมีประโยชน์กดโกดเลยไง <laughs> กดโกดรัวๆนะครับผมไม่เป็นไรฮะนี่กดโกดกันทั้งทีมเอาว่ะฝูงฝั่งเราโคบี้3ตัวคิดดูดิแล้วใครจะตายอ่ะไม่มีใครตายอย่างนี้แล้วอย่างนี้เล่นไงอย่างนี้โอ้เก็บเลือดด้วย นะไปพีชีพทีพีชีพเร็วพีชีพเร็วไอ้มันร้อยละโอเคนะอันนี้ร้อยแบบเด้งเองนะเด้งเองเดี๋ยวมาดูกันนะค่อยๆนะครับผมเหรียญนี้เดี๋ยวมีประโยชน์แน่นอน ไม่แน่เรียบร้อยครับผมแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจเลยนะฮะ โซเหนียวมา โอเค เอาด้วยนะครับผมเด้งหนาเรียบร้อยเด้งเลยเด้งร้อยได้นะเร็วมากเลยว่าโรเจอร์โดนก่อน Honesty Impact นี่หมัดหนักเกินโดนไปก่อนนะกดโกรธเนี่ย <laughs> มันโดนอยู่แล้วนะเมื่อกี้คือเพื่อนเราตุยพอดีจังหวะโอ้ถ้าเพื่อนไม่ตุยเมื่อกี้เราไม่รอดนะ ถ้ามีโคบี้เนี่ยกูร้อยกันร้อยกันโคตรเร็วโคตรเร็วHonesty โอ้โหแม่ข้างหลังไม่โดนนะครับผมเห็นไหมเด้งเร็วป่ะคุณดูดิเด้งโคตรเร็วเลยเว้ย เพื่อนยิ่งตายแล้วยิ่งได้นะ รอจังหวะรอจังหวะสวนเข้าไป ได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้เราไม่มี stack นะครับ เรียบร้อยใช้โคตรทิ้งขว้างอะบอกเลย <laughs> ตายทีกราฟโอ้โหแล้วมีคนตายไปวะตายทีเร็วตายตายตายหน่อยนะผมเป็นตัวแรกที่ต้องแช่งเพื่อนหนูเนี่ยทุเรศจริง <laughs> ลงมานะที่ผมเล่นวงนอกเลยนะเห็นไหมผมรอแบบจังหวะเข้าพอดีนะโอ้โหเกตเต็มว่ะถอยก่อน ไม่เป็นไรนะเขาไม่มีวิ่งเขาไม่วิ่งเล่นเงี้ยไร้ประโยชน์ไปหน่อยโอเคนะฮะเดี๋ยวดวนเบอร์นะฮะดวนเบอร์ <laughs> อันเบอร์มันจะฆ่าเพื่อนฆ่าหน่อยอันเบอร์สู้ๆอันเบอร์สู้ๆเชียร์ฝั่งตรงข้ามว่ะสุดยอดแตกเรียบร้อยขอทีไว้ <laughs> เรียบร้อยโอ้อันเบอร์ แถวสองเนี่ยเก็บหมดนะเป็นตัวแบบตัวเขาเรียกว่าอะไรนะตัวลังท้ายอ่ะตัวอยู่แนวลึกนะ ยังไม่มีเพื่อนแตกนะครับช่วยตายทีช่วยตายทีถ้าเกิดมันย่นมาแล้ว 50% ก็คือยังไงมันก็ย่นอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดแบบมันย่นไม่ถึงอะไรเงี้ยบางทีเราประสบปัญหาไงนึกออกไหมพอเราออก skill ไปแล้วมันไม่ได้ไงครับผมเหรียญนี้ช่วยคุณได้นะแป๊บเดียวฮะย่นทีละ70นะครับผมรวม trade เหรียญโอเคเดี๋ยวรอสวนไปเดี๋ยวรอสวนเข้าไป มีคนตายไหมไม่มีใครตายเลยไม่มีใครตายเรียบร้อยสวย เรียบร้อยโอ้แม่ซ้อนเรียบร้อย <laughs> โคตรมัน เหรียญนี้ทำให้ไวขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดู gameplay สุดท้ายกันได้เลยนะครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ โอเคครับเกมสุดท้ายนะครับผมอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับผมนะก็ขอบคุณคุณภาสิทธิ์ด้วยนะครับคอนเทนต์นี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าน่าสนใจนะฮะเพราะว่าเหรียญนะครับผมไม่คิดเลยว่าจะได้ใช้เหมือนกันนะเป็นเหรียญมาโก้เนี่ยนะฮะ นะครับผมถือว่าเป็นแบบเป็นตัวละครที่แบบสามารถเข้ากับเหรียญนี้ได้นะครับผมแต่ที่บอกนะมันต้องเล่นเชิงนิดหนึ่งนะฮะ Honesty ไปก่อนนะอันนี้แบบธรรมดานะแบบ เรียกว่าไม่ต้องซีเรียสนะครับผมเพื่อนเราก็ดูแล้วไม่ได้ตายง่ายๆนะที่ผมควรจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ <laughs> อยู่ฝั่งนี้ตายโคตรยากเลย โดนไปก่อนนะมาแล้วร้อยแล้วว่าร้อยแล้ว Honesty ไปเลยจ้าแตกนะครับผมเห็นไหมฮะมันจะเร็วมากนะครับผมคือถ้าย่นไม่ถึง50ก็จะเร็วมากนะเพราะมันย่นเราย่นที่70ไงถือว่าเยอะมากนะครับผมคือเหมือนแบบพอเพื่อนตุยปุ๊บย่น70อ่ะมันหาเหรียญแบบนี้ไม่ได้แล้วนะแต่ว่าต้องเล่นเชิงแถวหลังเลยนะครับผมเล่นแนวหน้าไม่ได้นะจ๊ะ ใครอ้อมมาวะมีคนอ้อมมาผู้ใดอ้อมมาเป็นน่าจะเป็นแชงหรือเปล่าโอ้ถ้าเป็นแชงผมเหนื่อยนะ โอเคระยะไกลได้อยู่ พุ่งก็ไปเฉยไม่มีฮาคิ <laughs> แตก Honesty Impact ถือเป็น skill ที่แบบทำมาดีนะทำมาดีมากนะครับผม ที่บอกนะเป็นยุคลูกศิษย์อาจารย์นะมาดูว่าครูซันจะกลับมาแก้ยุคนี้ยังไงนะครับผม โอเคระวังนะครับระวังเรียบร้อยโดนไฟไปนะเราก็จะเล่นแนวหลังนะลึกหน่อยนะครับผม เพื่อให้ดึงศักยภาพของเหรียญเราออกมานะครับผมเราจะเข้าไปแบบเป็นผลภาระนะฮะไร้ประโยชน์มากช่วงนี้ <laughs> ไร้ประโยชน์ด้วยแย่งอาหารด้วยได้อยู่มาแล้วครับบัฟมาแล้ว50ว่ะ50ว่าเขาดึงทันหรือเปล่าดึงทันอยู่นะโอเคเนี่ยครับผม skill 1มาแล้วแต่ไม่ได้ buff ว่ะไม่มีเพื่อนตายเพื่อนเราตายยากยากนะ Honesty ไปทีนึงแตกโอเคสวยเอ้ยใครมาใครมาโรเจอร์นะฮะเรา จบเลยเหรอไม่อยากให้จบเลยกำลังมัน100พอดีนะเร็วเห็นไหมผมบอกแล้วนะครับเร็วมากเร็วมาก โอเค Honesty Impact โตเด้งเร็วเด้งเร็วเกินเด้งเร็วมาก <laughs> คุณดูกด2ทีติดโคตรโกงโกงจัด <laughs> กด2ทีติดได้ไงวะเมื่อกี้เพื่อนตุยพอดีหรือเปล่านะอุ้ยกระเด็นออกมา มันไกลกว่าเราอีกนะ skill มันไกลจังวะ พุ่งหลอกเข้าไปพุ่งหลอกเข้าไปถอยออกมา <laughs> เข้าแล้วออกฮะ เอามาแล้วเว้ย เรียบร้อยโอ้ไม่ตายมันเด้งเลือดมันถึกโอ้โรเจอร์ถึกมากนะฮะอุ้ยโดนขาหมูอีกแล้ว ไม่ไหวว่าเรามี stack นะเราโดนแรงถอยออกมาโอเคกราฟมาช่วยแล้วอาจารย์ช่วยลูกศิษย์หน่อยโอเคท้ายเกมแล้วนะน่าจะชนะไปนะครับผมฝั่งเขาตุยรัวๆจริงผมน่าอยู่ฝั่งนู้นนะผมน่าจะ <laughs> Honesty รัวๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคจบไปนะครับขอบคุณพันสิทธิ์มากๆเลยนะแล้วก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด คอมเมนต์เข้ามานะครับผมคิดเห็นยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ